สวัสดีค่ะ อยู่กับ physioman clinic แล้วก็อยู่กับปานะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางมัดลึกของที่เป็น part ของปานะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อกระบังลมแล้วก็กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานค่ะ แต่ว่า part นี้นะคะจะเป็นท่าที่ advance มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่ฝึก part แรกจนเก่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยใช้เจ้าบอลแบบนี้นะคะ เป็น gym ball เนาะ วางขาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือก่อนนี้นะคะให้ทุกคนหายใจเข้าให้เต็มที่เต็มที่เต็มที่นะคะ หายใจออกให้ท้องแฟบที่สุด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 เกร็งท้องไว้นะคะ พยายามบิดเชิงกรานอย่างนี้เนาะ ออกแรงกดขาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกก้นขึ้นค่ะ จะรู้สึกที่ก้นแล้วก็ต้นขาด้านหลังนะคะ แล้วก็ลง อีกทีหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก โอเค แล้วก็ยกก้นขึ้น แล้วก็ลงแบบนี้ ขั้นต่อไปนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ หายใจเข้าให้เต็มที่เต็มที่นะคะ ท้องป่องค่ะ หายใจออกให้ท้องแฟบนะคะ เอามือสองข้างไว้กลางลำตัวนี้ ยกก้นขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆออกแรงงอเข่าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ก็ลงค่ะ หายใจใหม่นะคะ หายใจเข้าให้ท้องป่องค่ะ หายใจออกให้ท้องแฟบบิดเชิงกรานนะคะ ยกก้นขึ้น แล้วก็งอขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ออกค่ะ อีกทีหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ยกก้นขึ้น งอขาเข้ามาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คีบออก แล้วก็ยกลงค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าแพลงนะคะ ก็คือให้ทุกคนนะคะ ตั้งแขนแบบนี้นะคะ ให้หัวไหล่กับข้อศอกเนี่ยตรงกันแบบนี้เนาะ แล้วก็ตั้งขาแบบนี้นะคะ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกเกร็งท้องดึงสะดือไว้นะคะ แล้วก็ยกตัวขึ้นแบบนี้ค่ะ พยายามให้ลำตัวเป็นเส้นตรงนะคะ คอตรงแบบนี้นะ เกร็งท้องไว้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ลงค่ะ ค้างไว้สิบถึงค้างไว้สามสิบวินาทีแล้วก็ลงนะคะ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยอาจจะเริ่มจากสิบวินาที เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบวิ แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นสามสิบวินาทีค่ะ อีกท่านึงนะคะ ให้ทุกคนหากำแพงนะคะ หรือว่าตรงไหนที่สามารถเอามือไปค้ำยันได้เนาะ ก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ ตั้งแขนแบบนี้นะคะ หนีบสะบักให้ จัดตัวให้ตรงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเกร็งท้องนะคะ แล้วก็เหมือน งอแขนเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดันอกออกมาแบบนี้ค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกเกร็งท้องไว้นะคะ ดึงสะดือไว้ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดันแขนออกมาอย่างนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เกร็งท้องนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สิบครั้ง สามเซตค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ เราจะมาฝึกการทรงตัวกันค่ะ ทุกคนจะทำได้ทั้งสองขาแล้วก็ขาเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราใหม่ จะทำได้ทั้งยืนทั้งสองขาปกตินะคะ แล้วก็ขาเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ก็คือให้ทุกคนลองหาเป็นเบาะนิ่มๆนะคะ จะเป็นโฟมนะคะ ที่มันจะนิ่มนิดนึง การยืนเนี่ยมันก็จะทำให้เราอะต้องเกร็ง มากกว่าการยืนบนพื้นเนาะ ตอนยืนเนี่ยก็ให้ทุกคนลองหายใจเข้าหายใจออกเกร็งท้องไว้นะคะ จะทำให้ตัวนิ่งมากยิ่งขึ้น อันนี้ไปยืนเป็นสองขานะคะ ก็เลยจะดูง่ายนิดนึงเดี๋ยวปาจะลองยืนขาเดียวให้ดูเนาะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนยืน เหมือนกันค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเกร็งท้องไว้นะคะ จะเริ่มเห็นว่าขาจะเริ่มสั่นใช่ไหม แล้วก็ถ้าทุกคนอยากลองเพิ่มความยากนะคะ อาจจะเป็นการนะคะ ที่เรายกแขนไปข้างหน้า ชูแขนไปด้านข้างแบบนี้นะคะ เห็นไหมมันจะเริ่มยากขึ้น เออ อย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้มันเป็นการฝึกความยากที่ยากขึ้นนะคะ ให้ทุกคนลองยืนสัก สามสิบ วินาที โดยพยายามให้เกร็งท้องไว้ตลอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พยายามไม่กั้นหายใจนะคะ เราสามารถเกร็งท้องได้โดยที่ไม่กั้นหายใจค่ะ ให้ทุกคนเห็นนะคะ การฝึกของเราเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกันนะคะ ในกล้ามเนื้อทั้งสี่มัดเลย แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถฝึกร่วมกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครต้องการมัดไหนเป็นพิเศษเนี่ยอาจจะลองฝึกแยกมัดก่อน แล้วก็ค่อยๆมาฝึกเป็นขั้น advance ที่มันเป็นท่า combine ทีหลังค่ะ สำหรับวันนี้ physioman clinic สวัสดีค่ะ